สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะมาทำนะคะเอ่อ น้ำพริกอ่องไก่นะคะ ราดมักกะโรนีนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะทำให้ดูนะคะ ตอนนี้เรา ผัดเครื่องนะคะ แม่ย่าก็ตั้งน้ำมันไว้แล้ว เสร็จแล้ว ผัดให้หอมนะคะ ก็มี ก็มีหัวหอมนะคะ ผัดให้หอม ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เสร็จแล้ว นะคะ ผัดให้หอม มีน้ำมัน แล้วเราก็เอากระเทียมลงไปนะคะ ผัดกระเทียมให้หอม เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไป ก็มี เครื่องปรุงก็มี พริกไทยนะคะ พริกไทย กับพริกป่นนะคะ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราผัดให้หอม ถ้าเราชอบเผ็ดนะคะ เราก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็มะเขือเทศลงนะคะ แล้วก็ปรุงปรุงรสที่เราชอบนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้หอม เสร็จแล้ว คลุกให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ลงไป เนี่ยแม่ย่าปรุงไปเรียบร้อยนะคะ นะคะ ถ้าเราชอบน้ำตาล เราก็ใส่น้ำตาลรสหวานนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ใส่แค่เครื่องปรุงเฉยๆนะคะ ผัดให้หอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ แม่ย่าใช้อกไก่นะคะ อกไก่ที่ต้มแล้ว เพราะว่ามันจะได้ไวนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ผัดไก่นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้เป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ ปรุงรสที่เราชอบได้นะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี คือเราดัดแปลงนะคะ น้ำพริกอ่อง หน้ามักกะโรนานะคะ เออ น้ำพริกอ่องราดราดหน้ามักกะโรนา โทษที <laughs> พูดผิดพูดถูกนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ชิมนะคะ ชิมรสที่เราต้องการ นะคะ ถ้าเราชอบมีน้ำ เราก็เอาน้ำมาเติมนะคะ ถ้าเราไม่ชอบ เราก็ทำให้เป็นอย่างนี้นะคะ Water, water, water. I need water. Give me, please. ใส่น้ำนิดหน่อยให้สุกติกนะคะ นี่กำลังจะเสร็จแล้วค่ะ โอเค you can water. โอเค นับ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  โอเค thank you. That I can talk. <laughs> อ่านั่นตอนนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ รอให้มันเดือดสักพักหนึ่งแป๊บๆนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค รอให้มันเดือด ทีนี้ ส่วนมักกะโรนาแม่ย่าก็ต้มไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชิมรสให้เข้า โอเคค่ะ ตอนนี้จะพาไปดูนะคะ ตอนเราเสิร์ฟเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็เอาน้ำพริกอ่องเราเทลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ พอแม่ย่าไม่ชอบไอสีแดงเยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เราก็โรยหน้าด้วยผักที่เราชอบนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือน้ำพริกอ่องของแม่ย่า ราดมักกะโรนา ลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากค่ะ ถ้าชอบพริกป่นแล้วก็โรยหน้าได้นะคะ อันนี้คือรสชาติอย่างนี้กำลังดีนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามแม่ย่า สวัสดีค่ะ